ความหลากหลายทางชีวภาพก็คือสิ่งที่มีชีวิตทั้งหลาย สิ่งเหล่านี้มันเป็นประโยชน์กับพวกเรานะครับ ถ้าเราจะเรียนรู้ในเรื่องการจัดการที่ดีต้องเรียนรู้ธรรมชาติ
ปลูกพืช1 ไร่ใช้พืช7 อย่างที่เกื้อกูลกัน คือการทำเกษตรแบบผสมผสาน ที่ปราชญ์หรือผู้นำชาวบ้านจังหวัดกระบี่ ได้นำเอาแนวเศรษฐกิจทฤษฎีใหม่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานไว้ นำมาประยุกต์ต่อยอดจนประสบผลสำเร็จยิ่งในชีวิต
คือก็เหมือนกับคนอื่นๆก็นั่นแหละครับ เป็นมนุษย์เดินอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่ คิดถึงพ่อหลวงอะไรก็ตามรอยเท้าพ่อ ก็เลยตัดสินใจมาเริ่มเศรษฐกิจพอเพียง
โดยใช้หลักธรรมชาติสร้างรายได้ให้กับครอบครัวและชุมชนได้เป็นแบบอย่างที่ยั่งยืน
ในหลวงบอกว่าเข้าใจและเข้าถึงแล้วก็พัฒนาท่าน ต้องเข้าใจแกก่อนเข้าใจก็คือเข้าใจพื้นที่เข้าใจความรู้สึก แล้วก็เข้าถึงอีกทีว่าจริงไหมว่าแกเป็นอยู่อย่างเงี้ยแล้วจึงจะมาพัฒนาเขา
ปาล์ม ยางพารา กล้วย มะละกอ และผักสวนครัวพร้อมทั้งเลี้ยงแพะ ปลาดุก ไก่ เป็ด ทุกชนิดซึ่งเป็นสินค้าราคาสูง มีวัสดุเหลือใช้ประเภทพืชสด หญ้าแห้ง ถูกหมักเป็นปุ๋ย ขุดฝังตามคำแนะนำอย่างเป็นระบบ
แสดงว่าไร่เดียวเนี่ยมันแน่นเย็ดเลยใช่ไหมแต่เขาเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
ธรรมชาติความร่มรื่น ทั้งพืช สัตว์ และมนุษย์ ที่เกื้อกูลพึ่งพาไม่เบียดเบียนกัน ถูกถ่ายทอดจากพ่อสู่ลูก
เศรษฐกิจพอเพียงคือ ไม่ต้อง กินใช้อะไรมากครับ อยู่แบบพอพอเพียงเพียง
วันนี้มีผู้คนเป็นร้อยที่มาขอคำแนะนำ มุ่งเข้าสู่ชุมชนท่องเที่ยวธรรมชาติได้อย่างยั่งยืน ต่อยอดภูมิปัญญาพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานราก